สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำเจ็ดอาหารลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับที่สามารถหาซื้อกันได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลังจากหมอหมีทำคลิปเคล็ดลับลดน้ำตาลในเลือดไปนะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังเนี่ยเดี๋ยวคลิกลิงก์ได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับเคล็ดลับในการลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับแล้วหลายคนเนี่ยก็เลยมาคอมเมนต์ใต้คลิปหมอหมีนะครับว่าเคล็ดลับที่ให้ลดอาหารที่ไม่มีน้ำตาลอาหารที่ไม่หวานเนี่ยเออบางทีเขาก็เร่งรีบอะครับเวลาไปทำงานหรือว่าบางคนไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็บางทีบ้านเนี่ยอยู่ไกลนะครับก็จะมีแต่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นเงี้ยให้อาจารย์ช่วยแนะนำอาหารที่คนเป็นเบาหวานเนี่ยสามารถทานได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยจัดไปนะครับเอาใจคนที่เป็นเบาหวานนิดนึงนะครับดังนั้นหมอหมีเลยจะมาแนะนำนะครับเจ็ดอาหารนี้ครับอ่าเจ็ดอาหารนี้ในเซเว่นอีเลฟเว่นสามารถทานได้นะครับแล้วก็น้ำตาลไม่สูงเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไอ้เจ็ดอย่างเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนไปฟังครับใครที่ยังไม่ได้เป็นเบาหวานแต่สงสัยตัวเองว่าเฮ้ยเราจะเป็นเบาหวานหรือเปล่ามีอาการอย่างโน้นอย่างนี้นะครับยังสงสัยว่าจะเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนเช่นกันนะครับหมอหมีเคยพูดและเจ็ดสัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเป็นเบาหวานหรือเปล่าลองคลิกไปฟังกันดูได้นะครับอ่ะก่อนไปฟังกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับช่องหมอหมีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าเจ็ดอาหารนั้นมีอะไรกันบ้างครับ โรคเบาหวานเกิดจากร่างกายของเราผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้น้อยลงนะครับฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมีหน้าที่ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดพอฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยน้อยลงนะครับก็จะทำให้เวลาเราทานอาหารที่หวานๆที่มีน้ำตาลเข้าไปนะครับทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆจนเกิดเป็นโรคเบาหวานขึ้นนะครับและถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงเป็นเวลานานๆเนี่ยครับก็จะส่งผลเสียต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับทำให้เกิดโรคหัวใจโรคไตโรคเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันอะไรตามมาได้นะครับดังนั้นการควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในระดับปกติในระดับที่ดีเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆตามมานะครับหลายคนไม่สามารถคุมระดับน้ำตาลลงมาให้ได้ในระดับปกติสักทีหรือว่าน้ำตาลไม่ลดลงสักทีส่วนมากเกิดจากการบริโภคที่ผิดวิธีนะครับหรือว่าบริโภคของที่ผิดชนิดนะครับทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆตามหลักการสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับการเลือกอาหารควรเลือกอาหารที่น้ำตาลน้อยนะครับอ่าแป้งน้อยพวกคาร์โบไฮเดรตต่างๆให้น้อยลงนะครับแล้วก็ไปเพิ่มพวกอาหารจำพวกโปรตีนหรือว่าพวกผักให้มากขึ้นนะครับดังนั้นวันนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำครับเจ็ดอาหารในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเจ็ดอาหารเนี้ยลดน้ำตาลในเลือดได้แน่นอนนะครับลองไปหาซื้อกันดูเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ็ดอย่างเนี้ยมีอะไรกันบ้างครับอาหารชนิดที่หนึ่งอกไก่นุ่มนะครับอ่าเป็นอาหารที่สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นอีเล เว่นนะครับอกไก่นุ่มเป็นอาหารจำพวกโปรตีนชั้นดีนะครับมีวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมายไขมันไม่สูงและที่สำคัญไม่มีน้ำตาลนะครับเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานสามารถนำมารับประทานได้น้ำตาลไม่สูงนะครับนอกจากนี้อกไก่นุ่มเนี่ยยังให้พลังงานเพียงแค่แปดสิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังจะลดน้ำหนักก็เหมาะเลยครับที่จะเป็นอาหารในทางเลือกในการที่จะเอามารับประทานเพื่อลดน้ำหนักเพราะว่าให้พลังงานน้อยมากๆนะครับสามารถลดน้ำหนักได้แต่ต้องระวังนิดนึงครับสำหรับใครที่เป็นโรคความดันสูงนะครับอกไก่นุ่มเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของโซเดียมหรือว่าเกลือสูงพอสมควรนะครับดังนั้นอาจจะต้องทานในปริมาณที่จำกัดนิดนึงนะครับแต่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับหรือว่าคนที่จะลดน้ำหนักเนี่ยอกไก่นุ่มเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยครับสามารถนำมารับประทานได้ครับน้ำตาลไม่สูงครับต่อมาอาหารชนิดที่สองไข่ต้มนะครับอ่าไข่ต้มสามารถหาซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นเช่นกันนะครับไข่ต้มเป็นอาหารที่มีโปรตีนชั้นดีนะครับอุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมายนะครับทานแล้วอิ่มท้องได้นานแล้วก็อร่อยด้วยนะครับดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถเลือกมารับประทานได้น้ำตาลไม่สูงเช่นกันนะครับแต่ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าไข่ต้มเนี่ยจะมีส่วนประกอบคือไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงซึ่งไข่แดงเนี่ยก็จะมีคอเลสเตอรอลที่สูงพอสมควรนะครับดังนั้นแนะนำว่าในหนึ่งวันนะครับก็อาจจะทานประมาณแค่ฟองหรือสองฟองเท่านั้นนะครับอ่าสำหรับใครที่เป็นคอเลสเตอรอลที่สูงๆมากๆเนี่ยแนะนำว่าให้ทานเป็นไข่ขาวก็จะดีกว่านะครับส่วนไข่แดงเนี่ยเราก็ให้พวกลูกหลานกินไปนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับเวลากินไข่ต้มเนี่ยคนจะชอบเหยาะนะครับเหยาะน้ำปลาเหยาะซีอิ๊วอะไรเงี้ยแนะนำว่าอย่าเหยาะเยอะมากนะครับเพราะว่าการที่เราทานเค็มมากๆเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ระดับความดันของเราสูงขึ้นได้เช่นกันนะครับดังนั้นพยายามทานไข่ต้มแล้วก็เหยาะซีอิ๊วหรือน้ำปลาอย่างเล็กน้อยนะครับอย่าเหยาะเยอะมากก็จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยไข่ต้มนี่ก็ตอบโจทย์มากๆเลยครับเพราะว่ากินแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นนะครับต่อมาอาหารชนิดที่สามข้าวกล้องและข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับข้าวกล้องคือข้าวที่สีเอาแค่เปลือกออกไปเท่านั้นนะครับยังเหลือจมูกข้าวแล้วก็เยื่อหุ้มเมล็ดข้าวอยู่ทำให้ข้าวกล้องเนี่ยยังอุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมายเช่นกันครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือข้าวที่นำมาปรับปรุงพันธุกรรมนะครับโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับดังนั้นก็ยังอุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมายเช่นกันข้าวสองชนิดนี้นะครับที่สำคัญก็คือค่าดัชนีน้ำตาลต่ำหรือว่า glycemic index เนี่ยต่ำมากๆนะครับดังนั้นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยทานเข้าไปแล้วนะครับระดับน้ำตาลน้อยลงนะครับซึ่งมีงานวิจัยพบว่าคนที่ทานข้าวกล้องแทนข้าวขาวทุกวันเนี่ยนะครับสามารถลดน้ำตาลได้ทั้งคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็ไม่เป็นเบาหวานนะครับดังนั้นต้องบอกว่าข้าวกล้องแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยโอ้โหจะเป็นเบาหวานหรือไม่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถทานได้เลยครับน้ำตาลไม่สูงนะครับลองไปหาซื้อกันดูครับรับรองได้ประโยชน์แน่นอนครับต่อมาอาหารชนิดที่สี่ขนมปังโฮลวีตนะครับขนมปังโฮลวีตเป็นขนมปังที่ทำจากเมล็ดข้าวสาลีทั้งเมล็ดนะครับอุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมายรวมถึงมีไฟเบอร์ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับขนมปังโฮลวีตเนี่ยมีค่า glycemic index หรือว่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำนะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับทานแล้วก็อิ่มท้องได้นานด้วยนะครับสองแผ่นเนี่ยให้พลังงานหนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่นะครับก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็สามารถหารับประทานกันได้แต่ต้องบอกก่อนว่าอย่างไรก็ตามนะครับขนมปังโฮลวีตเนี่ยก็เป็น อาหารคาร์โบไฮเดรตเช่นกันนะครับ การทานในปริมาณมากก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าให้ทานในปริมาณที่เหมาะสมก็คือครั้งหนึ่งอาจจะประมาณสักแผ่นหรือสองแผ่นนะครับ ก็จะเหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ อาหารชนิดที่ห้า สลัดผักนะครับ หมอพูดตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับ ว่าหลักการสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยควรงดน้ำตาล งดแป้งให้น้อยลงนะครับ แล้วก็เพิ่มพวกโปรตีนหรือว่าผักให้เพิ่มขึ้นนะครับผักเนี่ยก็เป็นอาหารจำพวกหนึ่งที่น้ำตาลต่ำมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานทานแล้วเนี่ยน้ำตาลไม่สูงขึ้นแน่นอนนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าเวลาเราทานข้าวในแต่ละครั้งนะครับ เวลาตักข้าวมาหนึ่งจานอาจจะเอาข้าวออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เติมผักลงไป เติมเนื้อสัตว์ เติมโปรตีนลงไปนะครับ รับรองว่าน้ำตาลลดลงแน่นอน ถ้าไม่อิ่มนะครับ ก็พยายามหาผักอื่นๆมารับประทานเพิ่มนะครับ อาจจะเป็นผักที่ไม่ค่อยขมก็ได้บางคนเนี่ยไม่ชอบทานผักก็อาจจะเป็นหาหาพวกเป็นพวกแตงกวา ผักกาด ผักบุ้งอาหารอะไรที่แบบอ่าผักอะไรที่ไม่ขมอะไรเงี้ยลองเริ่มรับประทานได้เลยครับ รับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน นอกจากนี้การทานผักเยอะๆเนี่ยก็ยังไปเพิ่มไฟเบอร์ เพิ่มกากอาหารให้กับลำไส้เราทำให้เวลาขับถ่ายเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับอ่าทำให้ขับถ่ายคล่องขึ้น ท้องไม่ผูกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นหาผักมากินกันเยอะๆครับ รับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอนครับต่อมาอาหารชนิดที่หกครับ นมรสจืดไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่ก็สามารถหาซื้อได้ใน เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ แนะนำว่าคนที่เป็นเบาหวานควรจะทานนมเป็นนมรสจืดนะครับ เพราะว่ามีองค์ประกอบของน้ำตาลที่น้อยนะครับ ถ้าเทียบกับนมรสอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนมรสหวาน รสช็อกโกแลต หรือว่ารสสตรอเบอรี่นะครับ อันนั้นก็จะมีส่วนประกอบของน้ำตาลที่สูง ทานเข้าไปก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสูงขึ้นนะครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้าเลือกเป็นพร่องมันเนยหรือว่าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานส่วนมากก็จะมีเรื่องความดันเรื่องไขมันอยู่แล้วด้วย การที่ทานนมที่ไขมันต่ำๆเนี่ยก็จะเหมาะเหมาะด้วยนะครับ ทำให้ไขมันในเลือดลดด้วย แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดลดด้วยนะครับ ดังนั้นลองไปหาซื้อกันดูครับ เวลาถ้าเราทานอาหารทานข้าวอะไรไม่อิ่มเนี่ยอาจจะเสริมด้วยการดื่มนมรสจืดไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้อิ่มท้องมากขึ้น แล้วก็อยู่ท้องมากขึ้น และระดับน้ำตาลก็ไม่สูงด้วยนะครับ แต่ก็ต้องเตือนว่าสำหรับใครที่ไม่เคยทานดื่มนมวัวมาก่อนนะครับอาอาจจะไม่มีน้ำย่อยที่จะมาย่อยนมวัวนะครับ แนะนำว่าถ้าใครดื่มไปแล้วท้องเสียเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ อาจจะไปซื้อน้ำเต้าหู้ที่น้ำตาลน้อย หรือว่าน้ำในพวกนมถั่วเหลืองอะไรต่างๆ นมอัลมอนด์นะครับอ่าเนี่ยลองไปหาซื้อกันได้ครับ มีในร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น เลยครับ รับรองได้ว่าน้ำตาลลดลงแน่นอนครับ ต่อมาอาหารชนิดที่เจ็ดครับถั่วและธัญพืชต่างๆนะครับอ่านี่ก็มีเรียงรายตามชั้นของ เซเว่นอีเลฟเว่น เลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นถั่วและนะครับ ถั่วลิสงนะครับ อัลมอนด์นะครับอ่าหรือว่าพวกธัญพืชต่างๆ พวกเมล็ดทานตะวันนะครับ เมล็ดฟักทอง อันนี้หาซื้อมาทานได้เลยครับ พวกธัญพืชพวกนี้นะครับ หรือว่าถั่วพวกนี้ก็จะเป็นโปรตีนชั้นดีนะครับ อุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมาย นอกจากนี้ยังมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระอีกนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสามารถหาซื้อมาทานได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือทานไปแล้วเนี่ยน้ำตาลไม่สูงด้วยนะครับ ดังนั้นแนะนำเลยครับ พวกนี้สามารถทานได้นะครับทำให้อิ่มท้องอยู่ท้องมากขึ้นด้วยครับ และนี่คือ เจ็ด อาหารลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอลองไปหามารับประทานดูครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ รับรองได้เลยครับว่าน้ำตาลลดลงแน่นอนสำหรับใครที่สงสัยเกี่ยวกับโรคเบาหวานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตัวยังไงนะครับ น้ำตาลเท่าไหร่ถึงเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าผลไม้อะไรทานได้ ผลไม้อะไรที่ทานไม่ได้นะครับ หมอหมีพูดไว้หลายคลิปแล้วครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเบาหวานนะครับ เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบน คลิกไปฟังกันได้เลยครับ จะได้มีความรู้ในการปฏิบัติตัวนะครับ รับรองเลยว่าได้ประโยชน์แน่นอนครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกี่ยวกับในคลิปนี้ก็ได้ ไม่ต้องเกี่ยวกับเบาหวานนะครับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยนะครับ บ๊ายบาย